สวัสดีครับไอณัฐรัตน์โนภัตยาพรครับ
สวัสดีค่ะ จีน่าวโรชาภัทรโชคชัยค่ะ วันนี้รายการ Sayhi อยู่ในช่วง
Say Hi New Generation ครับ
วันนี้เราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปชิมช็อปเที่ยวกันที่ไหนแล้วก็อย่ารอช้าค่ะ
ตามมาเลยฮะ
ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม และนี่ก็เป็นที่แรกที่เราจะพาท่านผู้ชมมา Sayhi กันก็คือ
ที่นี่เลยครับผมที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมที่นี่นะฮะเป็นวัดอารามหลวงชั้นโทด้วยนะครับ
อืม
นะครับคนเราสองคนเข้าไปทำบุญสักการะบูชาพระพุทธรูปพร้อมๆกันเลยครับตามมาเลยครับ
ค่ะ
และพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่และใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับ หน้าตักกว้าง ยี่สิบ เมตรเศษ สูง สิบเก้า เมตร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เคยได้รับความเสียหายในสมัยเสียกรุง แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอด ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะถือว่าเป็นฤกษ์ดีของเราเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้เขามีประเพณีห่มผ้าหลวงพ่อโตกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นรอบสุดท้ายเลยเพราะว่าเขาจะมีห่มข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยวันพรุ่งนี้ครับผม ถือเป็นฤกษ์งามยามดีมากเลยครับ นี่นะครับหลังจากห่มเสร็จนะฮะเขาจะเอาผ้ามา
รับชายผ้าแล้วผ้า ศีรษะไว้
ให้เราเนี่ยคลุมศีรษะไว้ครับผม
นำผ้าท่านบนคลุมศีรษะไว้ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่อดวงเสริมดวงนะนำชายผ้าท่านคลุมศีรษะด้วยนะ
คุณผู้ชมครับ
เป็นบ้านใหญ่นะ
งั้นเรามาห่มด้วยกันครับ ได้บุญได้กุศลครับ
เราจะได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับ สุขสบายภาวนามองคอยฟังมั่งมีได้ฟังความได้ดีได้ดี รายการเป็นยังไงเพิ่งรู้เลยเราลืมกันหรือเปล่าอ่าผมตัวน้ำนิดนึงครับนะวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับนะที่คณะของรายการเซฮาและทุกคนทั่วไปและน้องๆนักศึกษานะครับและทุกคนทั่วไปนะครับนะ
สาธุ สาธุ
ว้าว
เป็นไงบ้างครับ
อุ้ย เป็นไงหายไปไหนมาเนี่ย
พอดีเมื่อกี้นะฮะผมเข้าไปทำบุญมาครับไปสักการะบูชาพระพุทธรูปมาครับก็เลยรู้สึกอิ่มอกอิ่มบุญ
โอ้
อิ่มใจมากเลยฮะตอนนี้
ยถึงว่าหน้าตาสดชื่นมาเชียว
แน่นอนครับ
เอาอย่างนี้อ่ะให้ไหมเอาอย่างนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
อ่ะ ครับผม
ไปต่อกันเลยดีกว่า
นี่ไง
ถึงแล้วค่ะสถานที่ที่เราตั้งใจพามาในวันนี้นะคะคือบ้านฮอลันดาค่ะบ้านฮอลันดาเนี่ยนะคะตั้งขึ้นเพื่อที่ต้องการเผยแพร่ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสถานีการค้าดัตช์ค่ะที่นี่ตั้งมาสี่ร้อยกว่าปีแล้วใช่ไหมคะไอซ์
ใช่ครับและที่นี่นะฮะเขาจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะฮะส่วนที่หนึ่งนั่นคือส่วนของงานนิทรรศการเชิงประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะครับส่วนที่สองนะเป็นส่วนของนิทรรศการชั่วคราวนะจัดตั้งขึ้นเพื่อให้กลุ่มนักธุรกิจชาวไทยและชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์กันครับส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของคาเฟ่ร้านค้านะส่วนนี้เนี่ยเขาจะมีพวกไอศครีมเอยวัฟเฟิลเอยขนมหวานของชาวเนเธอร์แลนด์โดยตรงเลยมาให้เสิร์ฟเราบริการเรานะครับนะครับคุณผู้ชมเข้าไปชมข้างในดีกว่าครับตามมาเลยครับ
โอเคค่ะ ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากคุณแพทรังสนีนะคะมาเป็นวิทยากรวันนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็ให้พี่แพทเริ่มเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะก็เริ่มต้นของบ้านฮอลันดานะคะก็คือตรงนี้เลย
ครับผม
ก็คือเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อ่าเป็นการฉลองครบวาระความสัมพันธ์
อืม
สี่ร้อย ปีไทยเนเธอร์แลนด์ อ่าในภาพก็จะเป็นสมเด็จพระราชินีนาถเบียทริกซ์แห่งเนเธอร์แลนด์
อืม
แล้วก็เจ้าชายวิลเลมอเล็กซานเดอร์เสด็จที่นี่พร้อมกับสมเด็จพระเทพ
อืม
ก็คือในวาระเฉลิมฉลอง สี่ร้อย ปีความสัมพันธ์ไทยเนเธอร์แลนด์เนี่ยค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
สมเด็จพระราชินีนาถเบียทริกซ์แห่งเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เจ้าชายวิลเลียมอเล็กซานเดอร์เสด็จที่นี่พร้อมกับสมเด็จพระเทพ แล้วก็เนื่องในวโรกาสอันเป็นมงคลนี้ สมเด็จพระราชินีเบียทริกซ์ก็เลยทรงมอบทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ส่วนหนึ่งเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมาค่ะ
ด้านนี้เลยครับผมสงสัยมากเลยอันนี้คืออะไรฮะพี่แพทฮะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ เอ่อ วี โอ ซี หรือว่าบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาทำการค้าขายในอยุธยาค่ะ
อืม
ก็จะ มีหนังปลากระเบนหนังกวางไม้ฝางข้าวสารดีบุกค่ะ
เขาเป็นสินค้าที่ขายกับเราได้ไหมฮะ
อ๋อที่เอาของเราไปขาย
ที่เราของเราไปขายด้วยนี่ของเราประเทศไทยเรามี
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วด้านบนนี่คือแผนที่นี่คือของอะไรอะฮะใครว่า
เอ่อเป็นแผนที่อยุธยาสมัยก่อนค่ะที่วาดโดยคนดัชชื่อเอ่อ
อ๋อ
โยฮันเนสวินโบนส์เป็นแผนที่ที่มีเอ่อมีชื่อเสียงมากนะคะอันนี้ที่เห็นก็คือเป็นเกาะเมืองอยุธยาค่ะ
อืม อ๋อในสมัยก่อนแล้วข้างบนนั้นก็มีคำว่าลูเดียใช่ไหมฮะอ่านว่าลูเดียใช่ไหมฮะ
ไอไอยูเดียค่ะ
อายูเดียแปลว่าอะไรครับ
ก็คือแปลว่าอยุธยาเนี่ยค่ะก็คือสมัยก่อนคนดัชเรียกอยุธยาว่าอยุธยา
อ๋อ มาด้านนี้เลยเหรอครับด้านนี้ด้านนี้อะไรอะฮะแผนที่ป่ะฮะอันนี้
และนี่ก็เป็นแผนที่ค่ะ เป็นแผนที่ที่ฟรานซัวเลนไทน์วาดเอาไว้
อ๋อ
ฟังซัววาเลนไทน์
วาเลนไทน์
ก็อันนี้ก็เท่าที่เห็นก็คืออันนี้จะเป็นเกาะเมืองอยุธยานะคะค่ะแล้วก็บ้านฮอลันดาอยู่อันนี้เลขห้าสิบสามอันนี้ค่ะ
อ๋อ
จริงเหรอ
นี่คือ
ใช่
คนเล่นเหรอ
อันนี้ก็คือเป็นเอ่อเส้นทางการค้าของ วี โอ ซี อันนี้สามารถเลือกได้ว่าอ่ะอย่างเช่นสินค้าสิ่งทออย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมาจากอินเดีย แล้วก็จะโชว์ว่า
อันนี้
อ๋อเป็น
ใช่
เรือเดินเดินมาอย่างนี้เลย
อ๋อเป็นเรือเดินให้เราดูว่าเดินมาทางนี้นะอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
กดแล้วออกได้ยัง
ก็นี่คือข้าวก็นี่จะเป็นคือปุ๊บอ่ะก็อยุธยามาที่เรื่อยมาเรื่อยจนมาถึง
ใช่ก็ตรงอ๋อแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
ปัตตาเวีย อ๋อคือเราส่งมาให้ปัตตาเวียใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คืออะไรหน้าตาเหมือนเกม
<laughs> อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ วี โอ ซี เนี่ยค่ะทำการค้าขายกับอยุธยาลอง
อ๋อใช่ดีบู
ใช่ลองเลื่อนเล่นได้เลยค่ะ
อ๋อเล่นเล่นได้ด้วยเหรอฮะ
เขา
เอ่อหนังปลากระเบนเนี่ยไปทำด้ามดาบโบราณของญี่ปุ่น
อ๋อคือซื้อจากจากวี
อื ม
โอ ซี ไปไปทำด้านดาวปากกระเบนใช่ไหมฮะ
ใช้ซื้อจาก
ก็คือวีโอ
จากเมืองไทย
ที่นี่ไป
ซีเนี่ย เอาจากอยุธยาเนี่ยค่ะไปขายให้ญี่ปุ่น
อ๋อ แล้วหนังกวางนี่ทำอะไรเรื่องดู
หนังกวางเขาเปิด
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
หนังกวางก็จะไปใช้ทำชิ้นส่วนของชุดเกราะโบราณของ
อ๋อ
อืม
ญี่ปุ่น เป็นของญี่ปุ่น
นี่แหละดีบุกอะฮะดีบุกดีบุกไปทำอะไรครับ
ดีบุกอันนี้ต่อไปดีบุกเอาไปทำเป็นลังเหรอ
อ่าดีบุกเนี่ย เขาจะไว้บุด้านในของกล่องชา
กล่องชา
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีสารกันชื้นเขาก็ใช้ดีบุกเนี่ยแหละค่ะบุไว้ข้างในเพื่อที่จะลดความชื้นในกล่อง
อืมอืม ไม่ใช่
อืม
ชา
นี่ลายไม้ฝาง
ใช่
ใช่ไหมฝาง
ไม้ฝาง
อันนี้ไปทำสีแดงสีย้อม
มีต้น
สีย้อม
ผ้า
นะคะ
ผ้า
ต่อไป
ไม้กฤษณา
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 เอาไม้กฤษณา โอเค
ค่ะอันนี้ก็คือเอาไปทำน้ำหอม
น้ำหอม
อ๋อ น่าเสียดายจังเลยค่ะวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงเสร็จแล้ว
วันนี้ชมแค่ส่วนเดียวนะฮะจีน่าเหลือสองส่วนนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไอซ์เพราะสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่นี่ค่ะและพี่แพทก็ยังจะอยู่กับเราด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Sayhi
ยาวมาก
ไอที่ไปไง
มีแก้วไวน์
เป็นรูปภาพเรื่องนี้
นี่นี่คือตรงที่เราไปยืนเมื่อกี้แน่เลยอะ